สะเก็ดเงินครับ 15 ปีถึง 16 ปีได้ประมาณนี้ ทั้งทานยาทั้งฉายแสง แล้วก็มาจบที่ตรงฉีดยา ก็มีสงบบ้างถ้าฉายแสงก็มีสงบแต่มันฉายแสงจนครบแล้วก็เลยต้องมาใช้วิธีในการฉีดยา เพราะเป็นวิธีสุดท้ายแล้วครับ ก็รู้จักกับคุณหมอที่โรงพยาบาลอยู่แล้วครับ อาการก็ดีขึ้นประมาณสัก 60-70% ได้ก็เลยมาฉีดย้ำเข็มที่2ครับ ก็ให้ได้ดีขึ้นนั่นแหละ <laughs> ก็ 90% อย่างนี้นะ ไม่มีครับ ก็มีแต่ทาครีมบำรุงผิวทาโลชั่นแค่นั้นครับ ใช่ครับ เห็นผลดีกว่า ถ้าเป็นหนักๆถ้าเป็นสัก 80-90% ของร่างกายหรือ 100% ของร่างกาย มันน่าจะดีกว่านะโดยการวิธีการฉีดยาน่าจะเห็นผลเร็วกว่าใช้ชีวิตได้ตามปกติดีกว่า